Hello student พบกันอีกครั้งนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะนักเรียนยังเป็นเรื่อง High up in the Sky ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับบนท้องฟ้าเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือหน้า 152 อันนี้จะพูดถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับระบบสุริยะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันนะคะ นักเรียนคะ จากหนังสือหน้า 152 ที่เปิดมาเนี่ยนักเรียนจะได้เห็นภาพบุคคลสำคัญท่านแรกนะคะ คือเป็นคนไทยเรานะครับ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของระบบสุริยะอย่างไรเดี๋ยวเราไปอ่าน นักเรียนเตรียมดินสอขีดเส้นใต้คำศัพท์ใหม่ที่เวลาครูแปลนะคะครูจะอ่านช้าๆนะคะ แล้วก็แปลไปด้วยนะคะ King พระจอมเกล้า of King or King Rama 4 สมเด็จพระจอมเกล้าหรือรัชกาลที่ 4 was born in BE BE นี่คือพุทธศักราชนะคะ was born in BE 2347 ท่านเกิดในหรือประสูตินะคะ ในปีพศ 2347 He is the fourth king of the Chakri dynasty of Thailand ท่านเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 4 ในราชวงศ์จักรีของไทยนะคะ He became king in BE 2394 ท่านได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในปีพุทธศักราช 2394 He was brilliant in science ท่านสนใจแล้วก็ชอบนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ especially ก็คือเป็นพิเศษเลย in astronomy ก็คือเกี่ยวกับดาราศาสตร์ท่านชอบมากนะ He could calculate ท่านนะคะใช้ท่านสามารถคำนวณ calculate แปลว่าคำนวณ the exact อย่างถูกต้อง time of the solar eclipse happening ท่านได้คำนวณด้วยตัวท่านเองได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเกิดสุริยะระบบคือเกิดสุริยคราสหรือสุริยปราคาท่านคำนวณเอาไว้นะคะ ด้วยความแม่นยำเลย At that time no one could predict it ในขณะนั้นไม่มีใครสามารถที่จะทำนาย predict นี่แปลว่าทำนายนะได้เลย แต่ท่านทำได้ There was a solar eclipse on August 18 BE 2411 at ตำบลหว้ากอ ประจวบคีรีขันธ์ province ท่านได้คำนวณได้ว่าจะเกิดสุริยุปราคา ขึ้นในวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2411 ที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ After going towards the phenomenon หลังจากที่ท่านได้ไปดูการเกิดปรากฏการณ์อันนี้แล้วเนี่ย he got malaria and died ท่านก็ได้เป็นโรคมาลาเรียแล้วก็ตาย in BE 2411 แล้วก็ได้สิ้นพระชนม์อีกแป๊บเดียวนะคะ ในปีนั้นเองเขากลับมาก็มาเป็นไข้มาลาเรียเลย แล้วก็ได้สิ้นพระชนม์ He was honored as the father of Thai science ท่านได้รับเกียรติยศให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย สรุปนะคะเด็กๆ เมื่อกี้เราได้ทราบกันไปแล้วว่าบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของไทยเราเนี่ยคือเป็นพระราชบิดาแห่งกวิทยาศาสตร์ของไทย คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เราได้ทราบแล้วว่าท่านได้คำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้อย่างแม่นยำขึ้นในปีพศ 2411 นะคะ วันที่ 18 สิงหาคมเราถือวันนั้นเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วยถ้าคำนวณ หลังจากที่ท่านไปดูการเกิดสุริยุปราคาที่ตำบลหว้ากอจังหวัดประจวบแล้วเนี่ยท่านกลับมาท่านก็มาเกิดเป็นมาลาเรียสมัยนั้นเนี่ยโรคมาลาเรียเป็นโรคร้ายแรงมาก ใครเป็นก็ถึงแก่ชีวิต ดังนั้นท่านกลับมาแล้วท่านก็มาสิ้นพระชนม์นะคะ ในปีเดียวกันนั่นเอง วันนี้ครูมีงานให้นักเรียนได้ทำนะคะให้นักเรียนหาคำศัพท์ใหม่ในส่วนที่เราอ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หน้า 152 ในส่วนของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้านะคะ ให้หามา 10 คำแล้วทำลงสมุดแล้วก็ส่งไลน์ให้ครูนะคะ สวัสดีค่ะ